สวัสดีครับ วันนี้อั่งเปากับ เก๋สุปตาแล้วก็ชินจังมาถวาย สังฆทานนะครับ พี่น้องอยู่วัด
ถวายสะพาน
บ้านแพงนะครับ
สังฆทาน
วันนี้ก็วันว่างๆนะครับก็บ่ว่างดอกก็เป็นมื้อปกตินั่นแหละ แต่ก็อยากว่ามีอารมณ์แบบชิลแบบว่าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ พี่น้อง ไป เราไปทำบุญกันนะครับ นี่นะครับ วัดวาสวยมาก วันนี้เราก็ได้ ยารักษาโรคนะครับ กับน้ำดื่มเนาะ มาถวายสังฆทานวัด สีพาชมวัดนะครับอหย่างนั้น เพื่อใส่นั้นเลย
ใส่ซอง
ใส่ซองใส่ปัจจัยบ่
แม่น ปัจจัย
ปัจจัยมาทำบุญอุ้ยวัดพี่น้องวัดว่าอารามเพิ่น ร่มรื่นแห้งพี่น้องเบิ่งต้นไม้ต้นไม้ เต็มวัด ร่มรื่นมากนะครับ
เป็นวัดที่ไม่มีพระเลยเหรอ
บรรยากาศภายในวัดนะครับ
โอ้ยมีไก่งวงด้วยนะ
มี เดี๋ยวสิพาไปเพิ่นไปเบิ่งอัน
ใส่หูคงไปเกียง
สิพาเพิ่นไปเบิ่งอันพระ
เสียงระฆังดังก้องยาผู้ตีต่อย
ตอนนี้เว้าอิหยังมันคิดอยู่ในอีเจยอยู่ในหัวตลอดเวลา
เล่นหน่อยลูกแต่เศร้าเอาผ้าเบียงมาคุ้ม คุมผ้าตุ้มทำวัดประจำวัน
นะครับ
เสียงนะโมเหือกเย็นในเหือ
ว่าพอบอกไงอันนี้เจดีย์เด้เนาะ พี่เก๋อันนี้เจดีย์มันว่านี่
เฮ็ดจากทำวัดแล้วสิเข้าสู่พระเม
ป้าพี่น้องสูงบักคัก
บิณฑบาต ก็ได้
สวยงามแฮง
พระเจ้าเขาได้ว่าใส่พัน
อันนี้คือวัดหนึ่งอยู่บ้านบ้านแพงนะครับ
เล่นนอนพากันจำจื้อจื้อได้ของพระเจ้าเฮาสิได้อยู่เย็น
สิมาล้ำสู่พระฟังถึงเรื่องไหน
อันนี้เพิ่นเปิด
ฮะ อ๋อเพิ่นเปิดเพลง
นี่ค่ะตะกี้
นี่คือจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตะกี้มาบวชเนาะค่ะกะเพิ่นยามมื้อแลงเพิ่นสิพามาวัดนี่เด้
เจดีเจดี
ดีเจ
อันนี้คือเอิ้นว่าเจดีเอิ้นพระธาตุก็ได้หรือเจดีก็ได้
เออมาวัดทำวัดอยู่นี่ โอ้เพิ่นสิวาดจั่งซี้ก่อนพี่น้อง
อันนี้จะเป็นเจดีแหละถ้าพระธาตุมันเข้าไปไม่ได้
ไม่เพิ่นจะวาดรูปไปก่อนแล้วเพิ่นจั่งสิ
เพิ่นสิมาลงสีเพิ่นมาเอาปูนมาโบกลงไงแกะสลัก
ปัก
ลายสี
เอาอันชินจังย่างไปถามเพิ่นดู ห้องถามเพิ่นดู
พระบ่
ย่างไปทางหน้าเพิ่นมีผู้คนอยู่
ไปเบิ่งพระ วัดร่มรื่นแฮงครับ อ๋อคือบ่มีพระมีเจ้า ไปไสเบิด มันมีกิจนิมนต์หรือเปล่าหรือจั่งใดวัดคือบักใหญ่ คือบ่มีหลวงพ่ออยู่หลวงอาจารย์อยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ ย่างไปเบิ่งข้างหน้าก่อน ข้างหน้าไปเบิ่งข้างหน้า แต่ว่าวัดสวยแฮงครับ ย่างไปนำเสียงพระเสียงเพลงเสียงลำต้องมีพระแล้วเอา จริงๆมันต้องเข้าตรงนี้บ่ บ่ได้แท้เพิ่นอยู่ครับ ขึ้นไปทางเทิงบ่ครับพอได้มีผู้หญิงมานำเด้อครับ มีเอื้อยผู้หญิงมานำผู้หนึ่งครับ ได้เล่นบ่ครับโอเคคือเพิ่นบอกว่า ให้ขึ้นไปเลยทางเทิง ถวายข้างบนเลยโอเคเดี๋ยวผมไปเอาของแป๊บหนึ่งครับ ถวายถึงศาลาเลยก่อนนะ พี่เก๋ เพิ่นบอกว่าอันขึ้นไปถึงศาลาเลยก็ได้ แล้วพี่น้องขอตัวเอา สำมะโนครัวกันเด้อ
มันสีบุญไปเลย
ของถวายสังฆทาน
ทำบุญในรอบ1 เดือน
มันหิว นี่
วันแรกของเดือน เข้าวัด
เข้าวัดก็นั่นก็ถือกล้องหรืออันนี้ก็ได้
โอ้หิวกับบ่มี
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอัน ถือของกันนะครับมันมาลุงมาลังครับผม <laughs> แล้วนะครับ
เอาช่องใหญ่อยู่ค่ะเพิ่นกำลังอัดคลิป
วัด สังเทิงศาลานะครับ
นี่ค่ะพี่น้อง กุดหลวงพ่อ
กว้างขวางครับ
ตอนนี้เพิ่น
พาดขอลำโพงมันไปร้องเพลงยักนั่นเพียง
หมดแล้ว
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เฟอร์นิเจอร์ครับข้างบนคือสวยเดี๋ยวเอา
หนังสือสวดมนต์
ใช่ไหม
ค่ะในโทรศัพท์ก็มี
อัน โซฟาไว้ไหมไม่เก๋ สวยครับ
ดูแลสบายใจค่ะให้จิตใจเป็นดีสาธุปีใหม่ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้ได้บุญนำกันหลายๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ นี่คือที่พึ่งของจิตใจนะคะคือ ได้เฮ็ดกะ เงินดอนค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำบุญ ถวายสังฆทานเสร็จแล้วแล้วก็สนทนาธรรมกับพระอาจารย์เพิ่น สอบถามรายละเอียด
ต่อไปก็
การความเป็นมาเพิ่นก็ให้ของดีมานำนะครับ นี่ครับผม ของดีแล้วก็มีหิน
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะพี่น้อง
ตั้งไหนเอาของดีมาโชว์หน่อย
ที่เข้ามาเบิ่งนำกัน
ก็จะมีหินดักแด้นะครับอันนี้เพิ่นว่าหินดักแด้เพิ่นสิเอามาใส่สถูปเอ็นเอามาใส่เจดีย์
แล้วก็มี
นี่แต่ว่าเพิ่นเอาให้เฮาเอาไว้รักสมรักษาเจ้าของไว้หน้ารถ
จตุคาม จตุคามรามเทพ
เพิ่นรู้ว่าเราเป็นศิลปินหมอลำเพิ่นก็เลยให้เราไว้ถ้าเราเดินทางไปหั้นไปทำการแสดง ไปหม้องใดก็ให้เดินทาง ปลอดภัยไปมา หม้องใดหม้องหั้นหม้องนี้ก็ให้มีโชคมีลาภสั่นตัวพี่น้อง อ่ะบัดนี้เราก็สิพากันเมือบ้านแล้วนะครับก็สิทำการตั้งห้องตั้งฮ้านจวมรวดจวดจาดไล่ทรงไล่สด
สาธุ ให้ลูก พาลูกเดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีสิ่งที่บ่ดีขอให้ปัดเป่าไปไกลๆเด้อ
เนาะ ต่อไป บัดนี้ก็สิ
ซุมที่ฮักลูกก็ขอขอบคุณหลายๆซุมที่บ่ฮักซุมที่เป็นศัตรูของลูกก็ขอให้กลับใจกลายเป็นมิตรที่ดีต่อกันเด้อสา
สำบายใจแล้ว ก็เลยบอกว่าให้กลับใจ
กลับตัวกลับใจเสียเถิด
แต่กลับบ่ได้ดอกแต่ว่าขอให้ นั่นล่ะ ขอให้ยังบูว่าบ่เป็น
เอาอีกจังบ่เอาใส่รถบ่
ใส่
มันสิตก
เอามาใส่กระเป๋าฉัน เอามา
หินดักแด้ค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นจตุคามเหรอ
นี่หินดักแด้นะคะคือ
อันนี้ใช่จตุคามเหรอ
ใช่จตุคามนี่ไง เนี่ยจตุคาม
หินดักแด้นี่คือเพิ่นเอามาใส่
เมื่อก่อนจตุคามดังดังมากเลย
ใน
นี่แม่ก็จตุคาม
เขาเอิ้นหยังก่อ
ในอัน อ่า
อิหยัง
เจดี
เจดีย์
ในข้างบนของสถูปข้างบนเจดีย์ อันนั้น
ค่ะ
ยอดเจดีย์ชเว
อยู่ในดีเจ
เดเจดี
นี่แล้วค่ะ อ่ะอันนี้ของชินจัง
เอามา ดักหินดักแด้นะครับโอ้ยเฮีย ของดีที่พี่น้องมือหนึงอาจจะมี
หินดักแด้ของหายากเก็บไว้ดีๆเด้อ
ความหมายกับเฮา หายากเด้อ
เก็บเอาไว้ในรถเหรอค่ะ
เก็บไว้นึกสิเก็บไว้มุมไว้พี่น้อง
แล้วก็ได้กำไลแขนค่ะกำไลแขนพญานาคค่ะ
กระไรแขน
ได้คนละอันค่ะ
คนละอันนะครับ
อั่งเปาได้